สวัสดีจ้าสาวๆ มาตามนัดนะคะ ที่แจ้งไว้ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวแป้ง T2 Corn Foundation หรือแป้งข้าวโพด เป็นแบรนด์ไทยตัวนี้ ให้ดูว่าเฮ้ยมันดียังไงนะคะทำไมดีน่าถึงใช้ยาวนานถึง 3 ปีแล้วนะคะ อ่ะถูกและดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือกล่องเขา เนอะกล่องเขาแพ็กเกจเขาสวยเนาะ มีสรรพคุณมีอย.อะไรตรงนี้นะบอก อันนี้ไอตัวปริ้นตัวนี้เป็นนูนๆด้วยนะ สีสันสวยงาม นะคะ มีเบอร์บอกด้านข้าง นี่เบอร์2เบอร์1เบอร์2มี3เบอร์1 2 3นะคะ แพ็กเกจ แข็ง ทนทานแข็งแรง ที่เก็บพับ นุ่มมาก นุ่มเวอร์ แป้ง ตลับไม่เล็กนะเธอ10 กรัม เขาขายกัน189 บาทเธอ189 บาท เดี๋ยวมาทาให้ดูว่าอี189 บาทนี่คือมันดียังไงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาสวอตสีให้ดูก่อน เรียงเลย1 2 3นะคะ ดีน่าจะใช้2เบอร์อย่างที่เธอรู้กันนะคะ ฉันจะใช้แป้ง2เบอร์ น่าจะได้ดูมีมิติ เดี๋ยวจะลงเบอร์1อันนี้เบอร์1แป้งเขาจะออกเหลืองๆหน่อยนะ ข้าวโพดไงเธอข้าวโพดไง เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ มีกันแดดด้วยนะ กันแดด SPF 30 แต่เขาไม่ได้ระบุที่กล่อง แต่เราเนี่ยดูออกว่ามันมีกันแดด เราก็เลยถามเขาเอ๊ะเดี๋ยวนะ แป้งทุกวันนี้มันควรจะมีกันแดดผสมสิ เราก็เลยถามเขาไป เขาก็เลยบอกว่ามีค่ะ แต่ว่า เราไม่ได้ระบุลงในแพ็กเกจ มันชื่อมันยาวแล้วไง เลยตัดออก เบอร์2ใช่ไหม อันนี้เบอร์2นะเบอร์2ดีน่าใช้เบอร์1กับ เบอร์3ใกล้เคียงกันมากเบอร์3เบอร์3อยู่ไหน เบอร์3ฉันลงทุนแกะให้พวกเธอดูแล้วนะ น่าจะเป็นคลิปแรกที่ฉันลงทุนแกะแป้งสามตลับ สามสี ด้วยงบประมาณของฉันเอง ในการรีวิวสวอชให้พวกเธอดูเนี่ย อ่ะ ดีน่าใช้1กับ3งงใช่ไหมทำไมพี่ดีน่าไม่ใช่2เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทากันเลยนะคะ มาลงกันเลย เดี๋ยวซีกหนึ่งจะทำเป็น2ซีกนะคะ ซีกนี้ก็คือจะลงแบบว่า หน้านี่คือแบบไม่ได้ลงอะไรเลย แล้วลงแค่แป้งอย่างเดียว ซีกนี้คืออาจจะลงพวก primer คือแบบ เหมือนแต่งหน้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงฝั่งนี้กันก่อน โดยวิธีการที่แต่งแบบ แต่งจริงๆก็คือแบบจะใช้2สีนะคะ คือทาตรงจุดไหนใต้ตา นี่นะใช้เบอร์1นะ แล้วก็ฉันจะแบ่งซีกจมูกฉันยังไง แบ่งซีกจมูก แล้วก็ตรงนี้ แบ่งซีกครึ่งลำบากนิดนึงนะ ร่องแก้ม คือเธอเวลาเลือกแป้งเนี่ยอย่าเลือกเบอร์ที่มันขาวกว่าหน้าตัวเอง เพราะมันจะวอกนะเธอ แล้ว ฉันก็ย้ำประจำว่าเวลาเลือกแป้งเนี่ยคือ ให้ใช้เบอร์ ที่มันเป็นสีผิวตัวเอง นะคะอย่างว่าทาไม่เป็นที่จริงลงจริงๆลงมันก็ไม่ได้ยากเห็นไหมที่ลงก็คือใต้ตา ถ้าลงเต็มหน้านะคะ ถ้าสมมติลงเต็มหน้าคือจะเป็นการลงใต้ตาสันจมูก แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คาง ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ร่องแก้มเนี่ยที่มันเป็นริ้วรอยร่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ สองข้าง อันนี้คือที่หน้าลงคือเบอร์1นะคะ เบอร์ที่สว่างกว่าผิวเรา1เบอร์นะ แล้วทีนี้ก็คือเบอร์3คือเป็นเบอร์ที่จะต้องทาทางหน้านะ ที่ดีน่าลง เบอร์3นะคะ เนียน <laughs> ฉันไม่ได้ทาพวก primer อะไรก็เนียนเนาะ เธอนี่เห็นไหม มันก็จะดูมีมิติหน้า ถ้าทาแป้งสีเดียวน่าจะแบน นะคะ น่าจะแบนๆ <laughs> หน้าเธอก็จะแบนเป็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 นไปเลยนะคะ แป้งเขาเนียน แล้วไม่หนักหน้า น่าจะหน้าเบามากเธอ แป้งเขาเบาบางมาก นี่เธอ ติดดีนะ ปกปิดเนี่ยก็พอใช้ได้ ปกปิดดี จริงๆอ่ะมันมีวิธีการอยู่ก็คือใช้ ถ้าไม่มีพวก primer หรืออะไรลงเลยก็คือใช้วิธีการพับเปียก อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ก็คือเอาน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะไม่ต้องสเปรย์ไม่ต้องน้ำแร่ก็ได้ เอาลงฝ่ามืออย่างเงี้ยแล้วก็ลูบน้ำที่อยู่บนฝ่ามือเราก่อนนะต้องลูบก่อน แล้วค่อยเอาพับ แตะ ไปตรง มือ เสร็จแล้วก็มากดที่แป้งเบาๆซับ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  แล้วก็มาลงที่หน้าเรา อยากจะปิดตรงไหนก็เน้นตรงนั้นย้ำตรงนั้นน่ะเธอเข้าใจไหม แล้วมันก็จะปกปิดดี เห็นไหมมันจะดูเนียนเป็นธรรมชาติเห็นไหมแล้วจะเห็นได้ว่าหน้ามันดูมีมิติ เห็นไหมมันมีความสว่างอยู่ตรงบริเวณที่เราไฮไลท์ลงไปแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสีผิวเรา นะคะ มา ค่ะ เดี๋ยวปากแห้งมากขอทาปากก่อน ขอทาปากก่อน ลิปบาล์ม ก่อนแต่งหน้าก็ทาพวกลิปบาล์มอะไรไว้รอนะคะลิปบำรุง ให้มันแบบเข้าน้ำเข้าเนื้ออะไรของเขาไปรอนะคะ ใช้ของอะไร ฉันใช้ของถูกได้ดีอีกแล้วเธอโฮโจโฮโจนะคะ โฮโจนี่น่าจะเป็นลิปจากไต้หวันไหม จำไม่ได้นะคะ อันนี้ใช้ดีมาก คู่หนึ่งรู้สึกจะขายอยู่ที่160นะ160มีสีส้มกับสีชมพูเดี๋ยวเอาสีชมพูให้ดู สีชมพูดู สีชมพูจะเป็นชมพูละเลื่อเธอ ทาผสมกันนะได้ ชมพูละเลื่อ เดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ดูนะคะดูของแท้ของปลอมยังไงเดี๋ยวมาเลยรีวิวให้ดูนะคะวันนี้เราเอาแป้งก่อนนะคะอ่ะ ทา primer อะไรที่เรามี ลงไป ในกรณีที่แบบว่า มี นั่งแต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะลง primer ใช้ของอะไรใช้ของยี่ห้อนี้ Demi Self นะคะ Demi Self ถูกและดีอีกแล้ว หลอดละ150หลอดใหญ่เวอร์ เห็นไหมทา Demi Self นี่ฉันชอบตรงที่แบบว่าทาแล้วมันมีความแบบ ว้าวว้าวนะคะเห็นไหมหน้าว้าวแล้ว มันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแต่ไอความเหนียวเหนียวนี่แหละมันดีตรงที่แบบว่าถ้าเราลงแป้งไปเลยเนี่ย มันจะติดทนดีเวอร์ ติดทนดี ติดทนดีนานมากนะคะ มา เดี๋ยวมาลงกันเลยนะคะ ลูกก็จะกวนนิดนึงนะคะ สเต็ปเดิมเบอร์1แต่เวลาที่ดีน่าลงไฮไลท์เนี่ยน่าจะใช้แปรงนะคะ ขออภัยในเสียงลูก นางก็ หัวชนโต๊ะ ยืนขึ้นแล้วปัง ก็จะคอย หยิบจับนู่นนี่นั่น อุปกรณ์แต่งหน้าแม่ไปนะคะทีนี้เราก็มาลงเบอร์3ตรง บริเวณแก้ม นะคะ ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ลงย้ำๆไป มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ ทางนี้มันก็จะต้องดูเนียนกว่า เพราะว่ามันมีการลง primer ใช่ไหมล่ะ primer นี่เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ แล้วก็ทำเครื่องสำอางเนี่ย ทุกอย่างมันจะติดทนกับเรา สำหรับคนที่ไม่ชอบลงรองพื้นนะ ทาแค่อีตัวนี้ก็แบบว่า หน้า คือลงแป้งลงอะไรมันก็แบบ ดูเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ติดทนนานทั้งวันนะคะ ทีนี้เราก็มาแต่งหน้ากันนะคะ อ่ะ ให้ดู เนียนกว่า เนียนแบบ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ปกปิดใช้ได้นะคะ วิธีปกปิดมันมีนะคะ ใครมีฝ้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบต้องใช้ ผ้าเปียกนิดนึงนะคะ ก็ฉีดลงไป หรือใช้คู่กับรองพื้นก็ได้นะคะ ลงรองพื้นก่อนแล้วก็ ใช้แป้งนี้ทาทับไปเลย แต่คือแนะนำจริงๆว่าขอร้องเวลาทาแป้งเนี่ยใช้สองสีเถอะ <laughs> ใช้สองสีเถอะ อย่าใช้สีเดียวนะคะ คือทำให้หน้ามันดูเป็นธรรมชาติและมีมิติของมัน ไม่ใช่ทาสีเดียว สมมติคนแม่ดิฉันนะคะ หน้าเบอร์3แต่ใช้แป้งเบอร์1นางก็จะต้องทาทั้งหน้าเป็นเบอร์1เธอเข้าใจไหม แล้วมันก็จะเป็นแบบกลมๆ ผืนเดียว แล้วก็ลอย หน้าลอย <laughs> หน้าลอย นางทาแค่นี้จริงๆเธอ แก้มเกิ้มนางไม่ทาเลยค่ะ นางทาแค่แป้งสีเบอร์1แล้วก็ทาลิปบาล์มนางจะให้ชมพู นางก็จะทาสีชมพูแล้วนางก็ ออกนอกบ้าน คิ้วไม่เขียน คิ้วไม่เคยกัด หน้าไร้มิติ <laughs> คือแต่งหน้าไม่เป็น แม่เป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ ขาวไว้ก่อน ฉันไม่สนใจอ่ะ ฉันไม่ชอบหน้าดำ ชอบขาว จัดไปค่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันนะคะ
Give it to me like.
หลังจากแต่งหน้าเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ นี่คือฝั่งที่ลงแค่แป้งเฉยๆนะคะ ไม่ได้ลงพวก primer ทางนี้ลงแค่ primer นะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ นี่ก็คือหน้าตาที่แบบ แต่งออกมา มันดูเป็นธรรมชาตินะเธอ มันปกปิดได้อยู่ดีอยู่เนาะ ก็แน่นอนทางนี้มันก็ต้องดูเนียนกว่า เป็นเรื่องปกตินะคะ ยิ่งถ้าลงรองพื้นก็คือกริบไปเลยนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาแบบลงรองพื้นให้ดูไหม มาแต่งหน้าให้ดูแล้วลงขั้นตอนอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะคะ ก็ลองดูนะตัวเอง คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ได้ดี เป็นแป้งเนื้อแมทผสมรองพื้นนะคะ ล็อกเครื่องสำอาง หลังจากการแต่งหน้านะคะ ล็อกเครื่องสำอางนะคะ ก็ไม่ติดออกมานะคะ กันแดด กันน้ำ กันเหงื่อ คุมมันได้ดีนะคะ ลองดูเธอ โอ้ย ไม่ได้เสียหลายอะไรหรอก 189 ตลับ แค่ตลับนี่ก็คือเกินราคาแล้วว่าเธอ ตลับ พับก็คือแบบ พับเขาดีมากเธอ เอาไหนที่ยังไม่ใช้ นิ่มมาก คือพับนิ่มมาก งานดีมาก คือลง มันคือพับมันละเอียด แล้วแป้งมันดีอยู่แล้ว เธอเข้าใจไหม พอสองอย่างนี้มันมาเจอกัน ดีกับดีมันมาเจอกัน มันกลายเป็นกริบ เนี่ย เนียนกริบ นะคะ เบาๆ สวยๆ 189 บาท ถูกมาก แล้วนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมดีน่าถึงเลือกใช้แป้งนี้แบบ ยาวนานถึง 3 ปี คือเป็นคนที่ชอบของถูกและดีอยู่แล้วนะคะ <laughs> ใดๆ ยุคนี้ด้วยนะคะ เราเก็บเงินไว้เติมน้ำมัน เติม หาเงินไปเติมน้ำมันไปทำงาน ทำงาน <laughs> ทำงานหาเงินเพื่อเติมน้ำมันนะคะ ยุคนี้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องกินใช้อย่างอื่นอย่างประหยัด แทนนะคะ โอเค ดิฉันเป็นตัวแทนเขาด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คือมันของมันใช้ดีแล้วคือ เอ้ย เราก็ต้องบอกต่อเพื่อนๆ ในนี้ก็จะมีลูกค้าคนอื่น แล้วก็มีเพื่อน เพื่อนที่ใช้ตามนะคะ แล้วก็ ใช้กันแบบ 2 3 4 ตลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบมันตอบโจทย์ ถูกและดี ลองดูนะคะ ติดทนยาวนานค่ะ ไม่ต้องห่วง อยู่ได้นู่นแหละ 6-7 ชั่วโมง ส่วนเบอร์ไหนอย่างที่บอกทาแป้ง2เบอร์นะคะ2เบอร์ค่ะอย่าทาเบอร์เดียวอย่าทาหน้ากลมๆไปแล้วคือแบบ อยู่น้องเป็นจานดาวเทียมออกไปหน้าวอกหน้าลอย อย่าทำนะคะ โอเคสำหรับการรีวิวแป้ง T2 Corn Foundation วันนี้นะคะก็หวังว่า จะ ทำให้ทุกคนแบบอยากจะลองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เสียหลายเลยที่จะเอาไปลองนะคะเอาไปลองสักเบอร์หนึ่งก็ได้อ่ะนะคะเอาไปลองดูสักเบอร์หนึ่งก็ได้ดูว่าเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดู189 บาทไม่เสียหลายค่ะเอาไปทำอย่างอื่นไร้สาระเยอะแยะนะคะ ไปแล้วเดี๋ยว มีอะไรดีๆมารีวิวให้ดูอีกนะคะก็ คอยกดติดตามไว้นะคะส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็คือทัก Line มาเลยด้านล่างนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ